อ่ะพร้อมไหมคะ อ่ะพี่มินล่าสุดเห็นบอกว่ามีแอบบ่นว่าแบบตอนนี้กรุ๊ปไลน์เพื่อนเปลี่ยน
ค่ะสวัสดีค่ะ
topic คุยแล้ว
ใช่แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเหมือนคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องอ่ะแล้วเมื่อเมื่อเมื่อก่อนคือเราตื่นมาเราจะแบบเอ้ยในกลุ่มมันจะเงียบเนาะเพราะว่าตื่นสายกันหรือทำงานกันอะไรเงี้ยแต่นี่คือตีสองตีสี่ตีห้าแม่แม่จะส่งไลน์หากัน
เออ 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 เออ
ลูกตื่นมากินนม อะไรแบบเนี้ยมันคือเหมือนแบบเรื่องราวในแบบในในไลน์มันเปลี่ยนไปอ่ะบางทีแบบผ้าอ้อมยี่ห้อนี้ดีมากขวดนมอันนี้ดีมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบอืม
เออ เออ ซึ่งเรายังไม่อินเนาะเรายังแบบเอ๊ะคืออะไร
เราเราไม่รู้เรื่องไงเขาเขานัดกันไปทะเลแล้วก็ลูกไปเขาก็นัดกันแบบเขานัดกันแบบเออใส่ไอ้ลูกใส่สีแดงไหม
เออ เฮ้ย
มี่ก็เอาหมาไปหมามี่ก็ใส่สีแดงเหมือนกันนะ
อ่ะ <laughs> ได้อยู่เหมือนกัน
เออไม่น้อยหน้าเหมือนกันเออไม่น้อยหน้าเหมือนกันเออ
เออเออเอออ่ะพอพอพอทุกอย่างมันเปลี่ยนแบบนี้เรายังไงคะในใจมีแบบคิดคิดนิดนึงไหมว่า
คิด <laughs> ตอนแรกคิดก่อนใครเลยค่ะคือคือจริงๆคู่มิ้นท์น่ะเป็นคู่ที่แบบ
ถึงเวลาของฉันแล้ว เออ
คุยกันก่อน
อ่า
แต่เพื่อนอะแซง
อืม
แล้วก็แซงแซง
อ่า
ก็เลยเหลือเป็นคู่สุดท้ายว่ะ
เออเขาเขาเขาถึงบอกว่าคนที่แบบแผนแผนจะแต่งคนแรกจะได้สุดท้ายเลย
เออ ใช่ใช่ ใช่แล้วก็แบบ
เออ
เออสุดท้ายแล้วคู่เราเป็นคู่หอยทากเองแหละแล้วไม่เป็นไรให้เขาไปก่อน
อ่า เออแล้วยังไงคะพอพอฝั่งคุณผู้ชายโดนกดดันไหมพอแบบว่ามาขนาดนี้แล้ว
คือจริงคือเราสงสารเขามากกว่าคือแบบเวลาไปไหนมาแล้วทุกคนจะแซวเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยด้วยความที่แบบมันเป็นโควิดสถานการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันมันทำให้แผนต่างๆมันเลื่อนเลื่อนเลื่อนเราก็เลยแบบโอเคเรา
เออ อืม
เรา ทำงานก่อนหาเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ว่าก่อนหน้านี้เรามี plan ไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
แต่แต่ทางเขาก็คือ
คือมันไม่มันไม่เชิงเป็นแผนน่ะแต่มันคุยว่าเออเธอวันหนึ่งเราแต่งงานกันนะเธอกับฉันเนี่ยไม่เอาใครแล้วนะเอาเธอแล้ว
เออ
เออ
นะอะไรอย่างนี้
ก็คือมัดมัดมัดจำไว้แล้วจองแล้ว
มัด คือคุยกันไว้แล้วแต่ว่าไม่ได้ระบุว่าเออเมื่อไหร่ปีไหนแต่ว่าคือพอสถานการณ์มันแย่ลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ หยุดไว้ก่อนนะคะ
อืมอืม
แต่พอคนเพื่อนๆรอบด้านเขาไปกันหมดแล้วเรามีการเร่งมันขึ้นมามาว่าเธอมันจะต้องแบบว่านิดนึงแล้วล่ะ
เธอถึงเวลาแล้วนะ
ไม่ไม่อยากเธอแล้วกลัวผู้ชายไป <laughs> เพราะว่าเพราะว่าคือเนี่ยแหละอย่างที่บอกแล้วผู้ชายเขาทำร้านอาหารด้วยไง
เออเออ
มันก็กระทบหนักแล้วก็ให้กำลังใจกันมากกว่าเราไม่อยากให้เขากดดันกว่าเดิม
อืม อืม
อ๋อคือเขาอาจจะแบบว่าอาจจะคิดเรื่องธุรกิจเยอะอะไรเงี้ย
เออ
ใช่มินรู้สึกว่าแบบ อย่างเพื่อนก็เพื่อนก็จะบอกเฮ้ยเธอตามมาสิอยากทริปก็จะบอกตามมามึงจะได้แบบพร้อมกัน
เออ
แต่สุดท้ายแล้วเรามองว่าแต่ละคู่มันมีเวลาไม่เหมือนกันอาจจะแบบ
อืม
ตามเพื่อนไม่ได้มันไม่ได้แบบชุบเพื่อนชวนไปพารากอนเข้าใจไหม
อืม
คือเราตามไม่ได้ก็ต้องแล้วแต่คู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เอออ่ะแบบนี้ต้องแบบ
อืม
standby ทุกวันไหมคะเผื่อวันหนึ่งเขามาแบบคุกเข่าเรา
ไม่ใช่เร็วๆแน่นอนอ่ะไม่อาจจะไม่ใช่อ่ะ
ทำไมเราดูแบบว่า
ติดขนตาไว้ก่อน
มันมันไม่ใช่ไทม์ไลน์ตอนนี้
เออ
เพราะเรารู้สึกว่ามันยังเป็นช่วงที่เรายังไม่ฟื้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยหลังจากที่เราสะบัดสะบอมกันมา
เออ
ละร้านทำผมก็จะเจ๊งแหละไม่เจ๊งแหละแล้วก็ต้องแบบฮึบฮึบฮึบช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
ก็ให้กำลังใจกันก่อนเดี๋ยวเมื่อไหร่ก็คงได้รู้กันเนาะ
อืมอืม
อืม
อืมแต่คนนี้คือไม่ไม่เอาคนอื่นแล้วเป็นคนนี้แน่นอน
อืม คนนี้แล้วค่ะคนนี้แล้วอืม
สำหรับคนนี้เป็นยังไงบ้างที่ผ่านๆมาเรา
อะไร
เออ
เขินนะโอ๊ย อะไรนะ
สำหรับคนนี้เป็นยังไงบ้างที่ผ่านๆมาคือเขาพิวัดใจเราพิสูจน์ใจยังไงบ้าง
ก็ คือจริงๆแล้วเหมือนเดิมค่ะคู่เราอาจจะไม่ได้หวานมากแต่ว่าก็คือก็ไม่ได้รักกันน้อยลงค่ะ
เออเออ มงลงไปเลยค่ะแม่เออเออแล้วเพื่อนๆยังไงเพื่อนๆก็คือตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
อยู่เลี้ยงลูกไม่ค่อยได้มาแก๊งเกิงกันเนาะกับปาร์ตี้
ใช่ อย่างหยาดทิพย์ไม่ได้เจอเป็นปีแล้วนะเพราะว่าด้วยความที่แบบแต่ละคนลูกเล็กแล้วก็เนี่ยจะอีกอีกวันวันที่สิบแปดเนี่ยค่ะนัดเจอกันอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม อืมอืม
เป็นครั้งแรกที่จะได้เจอกัน
เออแต่เขาก็เอาลูกไปด้วยเนาะ
ค่ะเราก็เอาหมาไปด้วยค่ะ
เออ
จริงๆเวลาเขาคุยกันเรื่องลูกเรามีความอินกับเขามะณวันเนี้ย moment น่ะ
เรา คือเราอยากรู้อะไรเราก็ถามอย่างแบบเพื่อนบอกเฮ้ยมันต้องแบบปั๊มนมกี่ชั่วโมงแล้วก็จะถามถามเหมือนเราก็เก็บข้อมูลนั่นแหละแต่จริงๆคือไม่ได้เก็บข้อมูลแต่คืออยากรู้แต่เพื่อนบอกว่าเนี่ยมึงเก็บข้อมูลอยู่
อ่า เอ อ อืมอืม
เออฟังไว้เป็นประสบการณ์
เอออ๋อเหรอ
เออเออ
เออ
อ๋อเหรอ
แสดงว่าก็มีการเตรียมพร้อมไว้เปาะหนึ่งถ้าแต่งงานก็คือพร้อมเลย
ไม่รู้อ่ะ
แสดงว่ามั่นใจว่าแต่งงานปุ๊บแล้วฉันตามทันแน่นอน
<laughs> ไม่รู้อ่ะเออ
เอออาจจะน้อยกว่าขวบหนึ่งก็วิ่งทันอยู่เนาะ
<laughs>
เออ
แต่ตอนนี้หมาก็วิ่งทันนะคะหมาวิ่งก่อนนะ
เออ
เอ
นะตอนนี้
เออ
อ
อ่ะโอเคขอบคุณคะ
โอเคขอบคุณนะคะขอบ่คุณค่ะ